สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Funova นะครับ และวันนี้เรากลับมาเปิดกับดิจิมอน
ดิจิมอน
ชุด BTศูนย์เก้า X Record นะครับเหมือน
นี่
เหมือนชื่อคืออ่า
record อะไรอะวิดีโอสักอย่าง
เออเหมือน เออเหมือนเหมือนค่ายเพลงอะไรสักอย่าง
แต่ว่าจริงๆแล้วมันหมายถึงว่าเรา X X antibody ทั้งหลาย
ใช่ แล้วก็ทุกครั้งที่ซื้อหนึ่งบล็อกนะครับ จะได้ไอ้นี่สี่ซองนะครับ เป็นซอง promo
วู
นะครับอ่ะ
้
เดี๋ยวเราเริ่มจากเออจริงๆของใน promo เรามีเยอะอยู่นะ ที่เราอยากได้นะ
ซึ่งในรูปก็จะเป็นอ่าเหล่า X ทั้งหลายเลยมั้ง
มันมีหก
หรือเปล่าวะ
เออ มันมีแค่หกแบบเองอันเนี้ย
อ๋อเหรอทำน้อยเท
อืม แต่ดิจิมอนกะซองเหนียวนะฟ้า
ซองเหนียวชิ
ซองจะเหนียวกว่าโปเกมอนนะครับแล้วก็
อุ้ย พลิกด้านหลังเลยอยู่เห็น
ตัวการ์ดเนี่ยจะค่อนข้างแข็งกว่า
อ้าวแข็งกว่าอยู่แล้ว อุ้ย
ฉันใช่อะไร อะไร อะไรปั้ง
เปิด
เหลือง
อ๋อ
อ่า ไม่เอาอ่ะโอ้
นี่
ไม่อยากได้
ไม่อยากได้เลย
ทั้งคู่เลยทั้งวิซาร์ดมอน
เอา
อยากได้ดำดำแดงแดงฟ้าฟ้าๆกับกับบูมอนเนี่ยนะตรงข้างหน้า
วิซามอน เออ
อืม
คนเรามันจะพูดมาแล้วมันจะเปิดกันได้ง่ายๆหรือไงฮะ
ง่ายเดี๋ยวมันมีหก
นี่ฉันเปิดก่อนเลยฟลุปนี
อ่าอันนี้ก็ดี
่
อันนี้ก็ดี
อะไรเนี่ยเมทัลเกรมอน
แต่ฉันว่าฉันน่าจะดีสุดแล้วล่ะ
สีฟ้าเลยป่ะ
เปล่าเพราะมันฟอยล์ฉันจับได้ ฉันสัมผัสได้
<gasps> สะพานมีฟอย
นี่ไง
อ๋อมัน
เห็นไหม อ่า
มันมีฟอยว่ะกูสู้ไม่ได้กูวางไว้
มัน เออ
กูสู้ไม่ไหว
ฉันรู้อยู่แล้ว เอามานี่มา
กูแห้ง
แต่ว่านอกจากอันนี้แล้วมันต้องมี topper ด้วยเด็ใช่ปะ
น่าจะมีอยู่ข้างในอ่ะ
เวลาเปิดเปิดเปิดดิจิมอนมันจะมี topper ให้ด้วยนะครับ คือ topper คืออะไร
เทนเนอร์เอ๊ะเทนเนอร์
ไม่ใช่ใช่แล้วแต่แล้วแต่บล็อกเลย
เปล่าอยากจะเป็นในนี่เลยโปเกมอนเลย
นี่อันนี้จะเป็นเด็ก
โอ้ยเป็นเป็นเด็กๆว่ะฉันอยากเปิดฉันอยากเปิด
ว้าว อ่าไปไปไป
ฉันอยากเปิดเด็กๆ
topper topper เป็นเด็กนะครับ รอบนี้ก็คือเป็นไม่ใช่เป็นเด็ก
เราเหล่าตัวข้างหน้า
เราเรา baby ทั้งหลายเลเวลสอง
อุ้ยฉันอยากได้ของโกกิข้างหน้า
เอออ่าเอาเลย
โคโลมอน จะได้ไหมวะ พูดแม่งเหมือนง่ายเลย
แต่ฉันก็อยากได้โคโลมอนนะ
หนึ่งสองสามโคโลมอน
เย้ โคโลมอนว่ะ
ของโกกิ
แต่ตัวนี้ไม่ได้ใช้นะ
กูชอบ
เออแค่นี้ก็คงเก็บใส่แฟ้มนะครับเพราะว่า
ไม่ใช่อะไรเราตามนักวาดโกกิอยู่
เออ อันนี้ก็ได้ เย้ เก็บใส่ไป วับ
คือ คือของรุ่นโกกิอ่ะ
อืม
ในเด็กๆอ่ะรู้สึกว่าจะมีแค่โคโลมอนอันเดียวนะ
โคโลมอนตัวนี้มันบอกว่าถ้าถ้าถ้าตัวที่ทับมันอะ
อ่ะ
เป็นอากูมอนหรือว่าเป็นเกรมอนอะพลังโจมตีจะบวกหนึ่งพัน
เออ
ซึ่งมันมันมีตัวที่ดีกว่านี้ อืม
แต่สวยไง
เออ แต่ก็อ่า สวย อันนี้เรื่องจริง
อันนี้ต้องสับอะไรไหมคุณอ๋อ
ไม่ต้องซับ เอามาคนละแถวเลย
เดี๋ยวตอนก่อนอื่นคือเอากล่องออกไปด้วย
น้องๆอาจจะคิดว่า เอ๊ะพี่เปิด อ่า ไอ้นี่หาอะไรกันนะครับ
อืม
หาตัวหน้าปกนี้เลยนะครับอัลฟามอน แต่จริงๆแล้วอ่ะปู่ก็มีหลายตัวนะ เพราะว่าคิดว่าจะเล่นดำแดงเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เออ ก็เลยคิดว่าไม่ไม่คิดว่าจะเอาตัวอื่นเท่าไหร่นะ อยากได้ดำแดงซะส่วนใหญ่ นะ
ใช่
อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลย แต่ว่าชุดนี้เนี่ยตัวที่มีราคาเนี่ยน่าจะเป็นอัลฟอร์มอนนะครับที่อยู่ข้างหน้า
มันก็ต้องหนีอยู่แล้ว
เออจริงๆมันก็
มันจะเป็นใครอื่นไม่ได้
เออ แต่เราก็ยังไม่ค่อยรู้ราคานะ เพราะว่ากว่าญี่ปุ่นจะลงราคาเนี่ย ก็อีกสักพักเลย
น่าสิ
นะครับ
ถ้าราคาลงมาแล้วคือปู่จะทำราคาไหม
ก็เดี๋ยวทำราคาอีกทีหนึ่งเดี๋ยวอาจจะทำเก็บเปิดกุของมีราคา
เฮ้อ
ลืมไปว่าใบสุดท้ายมันเป็น
อ่ะ กูลืมด้วย เราไม่ได้เปิดโปเกมอนอยู่
เฮ้ย ลืมไป เวลาลุ้นดิจิมอนอ่ะ มันต้องลุ้นลุ้นข้างตรงนี้ว่าให้มันเป็น rate อะไร
อืม
เป็นสีแดง เป็น option rate R อุ้ย เป็นเออเป็นแดงเหลืองนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้อ่ะ
สองไม่เห็น
แดงเหลือง และแดงเหลือง
โอ้โห
deck ยังไม่มาเลยนะอุ้ย นี่นี่นี่มีตัวนี้อาจจะได้ใช้นี่
อ๋อโมโนโคโลมอนว่ะ
อุ้ย เออบนอุ้ย นี่นี่ใบนี้ได้ใช้แน่นอน เป็นใบที่คล้ายกับ X Antibody นะครับ
ฉันต้องเอาอีอีนี้ออกก่อน แล้วก็ฉันรู้นี่
ใช่ ใบสุดท้ายเลย ใบสุดท้ายเลย
ปึ๊บเฮ้ยมีขอบข้างนิดนึง แต่ไม่รู้อะไร
ดูดูดูมี ดี พี ป่ะ ข้างบนข้างบนดูข้างบนก็ได้
อ่าด้านข้างบน
มีพลังป่ะ มีป่ะ เฮ้ย เฮ้ย ทะลุขอบออกมาเลย
ใช่
ฉันว่าโอเมกามอน
โอเมกามอนมาไหม
ไมตี้ ไมตี้ ไมตี้ป่ะ เร็วหกโอ้ไม่ใช่
มึงเป็นใครเนี่ย
มึงเป็นเสือ R S R ตัวหนึ่ง
โอ้
ก็เก่งอยู่เหมือนกันนะไอเสือเนี่ย แต่ว่าฉันจำไม่ได้ว่าเทคมันแปลว่าอะไรได้บ้าง
อะไรวะเนี่ย
อันนั้นวานิลาอย่าไปอย่าไปยุ่งกับมันเลย
ตัว
ความสามารถความสามารถอะไรก็ไม่มี
ไม่ใช่อะไรนะก็ตกใจว่ามึงมีไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่งแล้วก็มีตัวเล็กด้วย
อุ้ยกูคิดว่าออกเร็ว ออกตั้งแต่ใบที่สองนี่คือจบแล้วไม่เหมือนหัวไม่เหมือนไมตี้มากเมื่อกี้
เออ
คิดไปเองคิดไปเอง
เออ คิดไปเองคิดไปเอง
คิดไปเอง แค่แค่มีความรู้สึกว่าอยากได้แล้วก็คิดไปเอง
คิดไปเอง คือการ์ดดิจิมอนเหนียวมาก
เหนียวเหนียวซองมันเหนียวมาก
โอ้ ฉันก็ไม่กล้าโอ้ยมึงอีกแล้ว
วานิลาวานิลา
วันนี้ลา
ฉันว่ามันมีฉันว่ามันมีพลัง
มันมีพลังอะไร
ไม่ใช่ว่าเทมเมอร์แดงเหลืองว่ะ
อ๋อไทจิกับฮิคาริว่า
อ๋อ อืม
เอาอีอีดีออกก่อนนี่ฉันของฉันบ้าง
ฉันว่าอนาคตนะมันต้องเล่นมันต้องมี deck แดงเหลืองเพิ่มขึ้น
ไม่มีไม่มีหาเลย
แต่ฉันว่า deck แดงเหลือง concept แม่งไม่น่าเข้ากัน
สีฟ้า
อ่า
นี่ ใครเนี่ยเดี๋ยวอ่าน
ชื่ออะไรนะของภาคโกดเกมอ่ะที่ใช้เจลลี่มอนใช่ไหม
ใช่ เอาเป็นว่า ช่างมาเถอะนะ
มันเทคมันเกี่ยวกับเจลลี่มอนแหละ ฉันจำไม่ได้
ก็เอาไว้เล่นกับเจนิมอนนั่นแหละ
เออเฮ้ยมันยังไม่มีอะไรมาแรงๆเลย
ฉันขอวางของฉันตรงนี้แล้วกันใกล้ๆ
เออ เอาเชี่ยลืม
ฉันขี้เกียจแล้ว
ลืมอีกแล้ว
โอ้โห ออกสักตัว ให้ชื่นใจ
อืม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 
เอาแบบชื่นใจ
ฮือฮือมีพลังแล้วแต่พลังน้อยไปนิด
พลังน้อย
น่าจะเลเวลห้าอู้กาล
อู้
ู
ไอ้นี่
การูรูรูว่าอ่า
เอ่อวอวอวอ
การูรู วอการูรูมอน X Antibody เออ
X Antibody ชื่อแม่งยาวจัง
ชื่อแม่ง
เฮ้อเฮ้อเฮ้ออะไรอ่ะ
ไอ้นี่ใบ option option option
อ๋อ option ช่างแม่งอ่ะ
อ่า
option ว่ะ
อันนี้ option ของอัลฟามอน เดี๋ยวคนที่เล่นอัลฟามอนก็ต้องใช้นะครับใบนี้ อย่างแน่นอน
อ่ะมีรูปทะลุ
อ่า
รูปทะลุ
นี่นี่เป็นแบบพวกเขาเรียกอะไรนะ
หืม
uncom common ของไอ้นี่ของตัวที่จะมาเล่นกับจัสติส
ใช่
อืม พวกไลจินมอน
ซึ่ง
ฟูจินมอน อันนี้คือฟูจินมาก
น่าจะอืม
อันนี้น่าจะฟูจินมาลม
อ่ะ ฟูจิน
เออ ตัวนี้เป็นฟูจินเองแม่ง พอพูดฟูจินไลจินอะไรพวกเนี้ย นึกถึงไอ้นี่อะไรนะ
นึกถึง
ยูกิไอ้ที่สามตัวที่มาต่อกันนะ
อ๋อ
ชื่ออะไรนะ เกตการเดียน
เกตการเดียน โอ้ข้าเหนื่อยเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
มีขอบ
ทำไมมันมีขอบ
หูขอบทะลุ
ทะลุเยอะด้วย
พลังหมื่นหมื่นสอง
โอ้
อ่า ไอเชี่ยเอ้ย
โอ้โห โอ้
ดีละที่มันเป็นแค่
โฮลี่ดามอน X Antibody
เฮ้ย อากูมอน X Antibody ทำไมกูต้องดีใจกับอากูมอนด้วยวะ
ใช่ นี่นี่
แต่กูอยากได้นะ
เอ้ย ของกูมีขอบ
เฮ้ย เกรมอน X Antibody
มึงไม่ต้องตกใจรูปนี้เว้ย
ดูพลังดูพลังดูพลัง ขอสักหมื่นห้า
เออดูไป
ถ้าหมื่นห้านี่แบบพลังสวยหุ้ย
อุ้ย
หมื่นหกเลยเหรอ ไม่ใช่ เท่าไหร่
หลุดเลยนะ
โอ้
โอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
สิงโตแล เปิดต่อดีกว่า
โอ้ย
หมดไฟเลย
โกกินะ โกกิ
โกกิอ๋อโกกิได้ออกไปนั้นอะ
ใช่ โกกิวาดโคโลมอน อันนี้ นี่ อ่ะ นี่คือโคโลมอน
อ๋อโคโลมอน
และนี่คือโคโลมอน
นี่เป็นไง เพกพินอคคิโอ
อ่ะนั่นก็ของโกกิวาด
แต่ว่าอันนี้ไม่มีอะไรเลยวานิลาจ๋าๆเลย เฮ้ย มีปีก
มีปีกสีแดงทะลุ
สีแดง อากูมอนไอ้ไม่ให้ วอเกมอน อ่า
ใช่
นี่ตัวนี้ดี
อ่า
ตัวนี้ดี มีคนหาแน่นอนตัวนี้แต่ว่า
X อันนี้เป็นร่าง X Antibody
ใช่ แต่ฉันก็
กูเหนื่อยว่ะเวลาพูด
X Antibody
มันกว่าจะถึงตรงนี้
เฮ้ยแต่ว่านี่เรายังไม่มีของอะไรที่ดูแล้วจะมีราคาเลยนะ
นั่นน่ะสิ
นี่คือเกลือจัดๆเลยนะ
ฟุ๊บ
option
option เลยกูแห้ง
option ฟ้าของไอ้นี่ของ
ของวอการูลูมอน
ใช่ อันนี้ก็น่าจะมีคนหาไปเล่นนะ
โอ้
ขอดูพลังหน่อย ขอพลังหน่อย โอ้โหเหี้ย
พลัง
แปดพันอีกแล้วอ่าตัวนี้ก็ได้ใช้ตัวนี้ได้ใช้
ว้าย
ตัวนี้กูอ่าอะไรนะ
อันนี้อันนี้เมทัลการูลูมอนเอ้ย
อ่าเมทัล
เมทัล
เมทัลเกรมอน
เกรมอน โอ้
เมทัลเกร เอ้ย นี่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 อันนี้ได้ใช้ อันนี้ได้ใช้
อะไรเมกาดาว
เออ
เมกาดามอน
เมกาดามอนได้ใช้
อ่าฮะ เมกาดามอน อันนี้เอาออกก่อนลืมเยอะ เอ๊ะ
เอ๊ะ
ไม่มีอะไรหรอก แม่งอุ้ยแปดพัน
แปดพันก็ดึงออกมา
เองอ๋อไอ้นี่
เอ๊ะ
อะไรอะเมโกลาดามอนเอ่อเอ็ก
อ๋อไม่ใช่
เมไอเนี่ยของกิลมอนอะ
เออเออตกใจคิดว่าแม่งเป็น พี เอ ของเลเวลห้า ถ้าเป็น พี เอ เลเวลห้านี่คือ
นอนเหงา
นอนเหงาเลยนะจ๊ะ
ฮะ
ดำ
โอ้โหดำ
เฮ้ย ดำรอบนี้ก็ได้อยู่ นี่ อ่า
อ่า
ตัวนี้ ตัวนี้ก็มีคนหาชื่ออะไรนะ เดี๋ยวนะ
อะไร คุเรคุเรดามอนอะไร
เออ ได้อยู่ ได้อยู่ อันนี้ก็ได้อยู่
อืมอะไรสักอย่างหนึ่งชื่อ
ทำไมเราไม่เจออะไรที่แบบเลเวลเจ็ดเลเวล ชุดนี้เลเวลเจ็ดก็เยอะอยู่ เลเวลหกเลเวลเจ็ดก็เยอะอยู่นะเทเมอร์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเทเมอร์ชา
เทเมอร์ อ่าวันนี้ได้ใช้ของ
ใครวะ
Antibody ภาคนี้มันแบบไม่ค่อยไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่อ่ะ
เปล่าหรอกคือจริงๆมันของผ้าเจ้าไดโนเสาร์จิ้งจอกอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยฉันว่า มาแล้ว
โหเนี่ยแหละของแท้
พลังอะไรวะหมื่น
หมื่นสาม
หมื่นสามเลเวลหก อุ้ย
อุ้ย
อ่า
พีเอนี่
เดี๋ยวนะ พี เอ พี เอ อันนี้ พี เอ
โอ้โห
ม่วงดำไอ้ตัวตัวนี้นี่อะไรนะ ชื่ออะไรนะ เด็ก
อะไรอะ อะไรเดสเดสโกลมอนอะไรเนี่ย
อะไรเออ เด็ก เด็ก อะไรที่มันไปเด็กมอนปะ
น่ะ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้อะไร เออเนี่ยนะ
โหแต่อันนี้ พี เอเลย
อันนี้พี เอ อันนี้ พี เอ อันนี้ก็สุดแล้ว
อ้าวแล้วกูอย่างนี้กูก็เหงาอะดิ
โอ้ย กูยังหาอีกหลายตัวนี่ยังไม่ได้อะไรเลย
เปล่าไม่ใช่พอบอกว่าอยากได้อะไรตัวแพงๆเออกูเหงาอะดิ
เออ
เอ้า แม่งทำร้ายจิตใจกูเฮ้ย
ขอแบบ เป็นซามูไรหน่อยได้ไหม
แม่งทะลุ
เฮ้ย หมื่นสาม นี่ไง
อ่าซามูไรปะล่ะ
กูอยากได้ กูอยากได้ ตัวนี้
อ่าซามูไร
สองตัวสามตัวต้องใช้
วิ
อาจจะได้ใช้
ทำไมรอบนี้โกกิวาดเยอะจัง
อะไรวะเนี่ย ฟ้า โอ้โห
เทมเมอร์ปะ
เหมือน อ๋อ เทมเมอร์ โอเค
อ่าเป็นยามาโตะกับโซล่า
อืม ทำไมมัน
คาเทโค้ดปะ
เออ
<laughs>
ปล่อยมัน
ปล่อยมันด้วย
โห มันเหนียวแบบ จะเหนียวไว้ไหนวะเนี่ย
ไม่ การ์ดเหนียวจัดเอาโกกิมาแล้วโกกิ
อืม
เงียบ ขอบเหลืองมาเลยมึง
ขอบเหลืองมาเลย
สี่พัน โอ้
อุ้ย น้องแมว
เมเมโคมอน
เมโคมอน เฮ้ย ชอบชอบชอบ เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
เฮ้ยไฟทะลุ ไฟทะลุ
ไฟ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 ทะลุไฟทะลุ
ไฟไฟอีกแล้ว ไฟไฟอีกแล้ว พวกเราไฟไฟไฟ
ไฟไฟแต่ไม่มี
หมื่นสาม
พี เอแล้วนะ
ถุย
อุ้ยมึงเองเหรอ
ฮ่า
กูอะไรคิดอยู่เลย
ฮ่า
แม่งไม่น่าคิดมึงเลย
ฮ่า ก็ลืมไป
ก็ไฟไฟ
นี่ก็หนูบอกเราไฟ ไฟ
<laughs> เออ
แต่เด็กแดงเขียวนี่มันไม่น่ามีอยู่จริง เอาจริงคอนเซปต์แม่งก็
มันมันมันดูไม่น่าจะเข้ากันได้
ไม่แต่เขาแดงเขียวมันก็ดูเข้ากันได้นะ แบบว่าเขียวจับนอน แดงตีทะตีตัวนอน
อ่ะ
ตี piercing ทะลุเข้าไปอะไรเงี้ย เทมเมอร์
เต็มมือ
โอ้โห นี่แม่งคือมึงจะมาครบ ทุกเผ่าพันธุ์
ทุกซีรีส์อ่ะทาเครุกับไอ้นี่อ่า
เออ ฟ้า
จากอิชิ
โอ้โห สองพัน ชัดเจน เจลลี่มอน
โคจิโร่โอ้เจลลี่มอน
เจลลี่มอน
แต่ พี เอ เราไม่มีแล้วอ่ะหมด
ล่างต่อ
เออใช่ นางต่อของนางแหละ
อุ้ยช้าง แบนๆ
เออใช่ช้าง
ไหนอะเลเวลเจ็ด
เลเวลเจ็ดมันมีสักตัวยังวะ
ไม่มีสักตัวเลย
กูดูเลเวลเองนะ
นี่มึงเหลืออีกสองซอง
กูดูเลเวลแล้วโอ้โหแก่งหัวออกมาเลย
เหลือซองนี้กับซองหน้า นี่แม่งออกครบทุกไอ้นี่แล้ว
ซีรีส์เลยมึง
ออกครบทุกซีรีส์
ฉันเหลือซองสุดท้ายแล้วว่ะ
ฉันหมดแล้วเนี่ย อุ๊ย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 
อุ้ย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 เลเวลเจ็ดเปล่าเลเวลเจ็ด
เลเวลหมื่นสองเลเวลหกอ่า
อ่าของเมโคมอนนี่
เออ
ถามจริง
ก็ยังดี
ก็ไม่ได้เล่นได้หรอก
แต่ไม่ได้เล่นหรอก อุ้ยนี่
อุ้ยต้องตื่นเต้นเหรอ
ไม่นั่งตื่นเต้น
มันต้องตื่นเต้นเหรออุ้ย
เฮ้ย
มีขอบว่ะ
ขอไอ้นี่หน่อย โอเมกามอนหน่อย
อุ้ย เดี๋ยวอุ้ย
เฮ้ย ม่วง
ม่วงนู่นเลย
อ่า
ใครวะ
มาทั้งเซต นี่ไง ไอ้นี่คือเลเวลหกใช่ไหม
อ่ะ
ไอ้นี่คือเลเวล ไอ้นี่ป่ะ อันนี้มัน มัน ไอ้ไม่ใช่หรอ มันไม่ใช่ตัวเดียวกันหรอวะ ฉันจำไม่ได้มันมีร่างที่มันเรียงเรียงกันมา
ฉันก็จำบ่ได้เหมือนกัน
เออ โหนี้แม่งบล็อกนี้แม่งม่วงทั้งนั้นเลย ม่วงดำม่วง
ถามไหมเว้ย
ถามไหมว่าปวดใจขนาดไหน
ปวดใจ
บล็อกนี้ก็น่าจะเกลือนะ ดูรวมๆแล้วไม่น่าจะมีของมีราคาเท่าไหร่
ยกเว้นโคโลมอนที่อยู่ตรงนั้น
โคโลมอนก็ไม่น่ามีราคาป่ะ
ก็ไม่ได้มีราคาขนาดนั้น
เออโห ช็อต อ่า
ช็อตกันเลยกู
จบกัน
เฮ้
โอเค แห้งไปหนึ่งคลิปนะครับ
แห้งไปสองคลิปแล้ว
เรียกว่าแห้งไปสองคลิป น่าจะต้องรอลุ้นคลิปที่สามสำหรับ เกตพาวเวอร์นะ
ใช่
เออ ดิจิมอนก็น็อกไปอีกหนึ่ง โอเค
เกพาว เหลือเกพาวเวอร์แล้วนะ
นี่คือเศร้าหนักเลยครับ ไม่ได้หาอะไรเลย เอาจริงนะโหใจแบบอยากได้มีเยอะมากเลยนะ ไม่ต้อง พี เอ ก็ได้ คืออยากให้เอาไปใช้เล่นน่ะ เด็กแบบดำแดง แดงแดงดำดำเนี่ย นี่มันออกแต่แบบม่วงม่วงเนี่ย เนี่ยมีตัวที่ปู่ได้ใช้นะ มีตัวนี้นะครับ แล้วก็นี่มีอาจจะเอาไปเล่น อันนี้ก็จะเป็นเด็กนี้ เออ
อ่ะ X N
ส่วนที่เหลือเนี่ย เรียกว่าไม่ได้ใช้เลย อันนี้ อันนี้ก็เอาไปเล่นเหมือนกัน
อ่ะ
เนี่ยที่เหลือก็คือ ไม่ได้
ขาย
ไม่ได้เล่นซัก ไม่ได้เล่นซักอัน
แล้วแล้วแล้วบ้านเราไม่มีแบบเล่นสีม่วงกับสีเหลืองเลยนะจ๊ะ
ใช่ ไม่ได้เล่นสีอะไรพวกนี้เลย
เมโคมอนก็ผูก
ก็คือเนี่ยเปิดมาจริงๆเนี่ยใช้ได้แค่นี้นะครับ น้องโม ถ้าพี่จะใช้แค่นี้พี่ไปซื้อแยกเอาก็ได้นะ
<laughs> นั่นน่ะสิไม่ต้องเปิดบล็อกก็ได้
<laughs> โอเค ใครที่ชอบคลิปในวันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะ วันนี้พวกเราสองคนก็ลากันตรงนี้เลย อย่างเจ็บปวดนะครับ กองกองด้วยความเจ็บปวด
มึงเอาไอ้นี่มาบังด้วยนะ
ปวดใจเหลือเกิน
เกลียด
ล่ำลาไปด้วยใบท็อปเป็นโกกิแล้วกันนะครับ
ของโกกิ
หุยลืมไปมีนี่ด้วย
ใช่
เพื่อ
ไม่รู้
<laughs> บ๊ายบายนะครับทุกคน
บ๊ายบายครับ